สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับ ผิดพลาดเป็นครูเรียนรู้และเริ่มต้นกันใหม่ครับ ก็วันนี้พาเพื่อนๆมาชมต้นทุเรียนเสียบข้างเนาะ เสียบข้างนี้ เอ่อ ทำการซ่อมครับ เนื่องจากการเสียบครั้งแรก มันไม่ติดเนาะ จะด้วยสภาพอากาศความชื้นก่อนหน้านี้ หรือไม่ก็ แผลที่เราทำแผลมันเสียบไม่สนิทเนาะ ผมก็เลยทำการเสียบใหม่ครับ ก็ย้ายที่เนาะ ย้ายที่เสียบให้ต่ำลงครับ ครับ หลังจากเสียบไป ยี่สิบ ยี่สิบสอง วันครับ กิ่งพันธุ์นี้ผมเสียบไป ยี่สิบสอง วันเป็นกิ่งพันธุ์หมอนทองเนาะ มันก็ แตกเป็นตุ่มตาใบเลยครับ เนื่องจากสภาวะความแล้งเนาะ แล้วก็ผมก็ให้น้ำให้ปุ๋ยไป ก็วันนี้จะมาทำการตัดครับ ตัด เอ่อ กิ่งตอทุเรียนพื้นบ้านเนาะ เพื่อกระตุ้นให้มันแตกยอดที่รวดเร็วครับ ครับ เพื่อนๆครับ หลังจากที่ไว้กิ่งพี่เลี้ยงข้างบนนี้ ตอนแรกก็ไม่มีความจำเป็นหรอกครับ แต่เพื่อความ ไม่ร้อนเกินไปเนาะ สภาพ สภาวะอากาศที่ไม่ร้อนเกินไปก็เลี้ยงไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็มาตัดครับ ก็เช่นเคยครับ การตัดก็ต้องเอียงไปด้านหลังเนาะ เพื่อไม่ให้น้ำมัน ในช่วงที่เรารดน้ำไม่ให้มันย้อยไปโดนแผลครับ อาจจะกิ่งใหญ่ไปสักหน่อยครับ หลังจากตัดไปก็มีกิ่งพี่เลี้ยงที่คอย คอยปรุงอาหารเนาะ เพื่อเลี้ยงไปส่ง ส่งไปยังยอดที่เราเสียบ ก็มีอยู่สี่กิ่งครับ ก็เหลือเฟือเนาะ ครับ ก็หลังจากนี้เราก็ดูแลต่อไปเรื่อยๆ ก็เสียบหลังจากชุดก่อนหน้านี้ครับ เกือบสองเดือนเนาะ แต่ว่าการพัฒนาของมันจะ จะรวดเร็วครับ และมันจะตามกันทันครับ พวกนี้ การเสียบข้างจะตามกันทันครับ เนื่องจาก กิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์มันก็ได้ ได้ที่เนาะ แล้วก็สมบูรณ์ โอเคครับ คลิปนี้ก็คลิปสั้นๆครับ พาเพื่อนๆมาชมการ การตัดยอดต้นทุเรียนพื้นบ้านเช่นเคยครับ และก็การ การเสียบซ่อมเนาะ ก็มีอยู่สองต้นครับที่ทำการเสียบซ่อม ก็ติดทั้งสองต้นครับ หลังจากนี้ก็พัฒนาและก็เดินหน้าต่อไปครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ